เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะฮะวันที่ 14 กับวันที่ 15 เนาะที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะได้ลิ้มรส ส้มตำหัวควายที่อร่อยนะฮะที่มีที่เดียวอยู่ที่หนองหงส์นะฮะอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์เนาะเพราะว่าเขามีงาน หอมแดงแข่งเรือยาวชาวหนองหงส์นะฮะจัดระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น signature ของถ้าใครได้ดู TikTok หรือเป็น FC TikTok ก็จะรู้จักคุ้นหูกันดีกับคูคันแทนานะฮะเพราะว่า เป็นเจ้าของเขาเรียกว่าอะไรลิขสิทธิ์เนาะจดสิทธิบัตรหนึ่งเดียวในหนองหงส์นะฮะ ก็คือว่าส้มตำหัวควายนะฮะคำว่าหัวควายนี่คือเป็นภาษาอีสานเนาะไม่ได้หยาบคายอะไรนะฮะก็เป็น หัวโยกหัวคอนนะมันควายมันควายก็คือมันโยกมันคลอนเนาะเวลาตำก็จะใส่หัวแบบหนักมากนะฮะก็จะมีตำทะเลตำไทยไข่เค็มนะฮะดูวัตถุดิบต่างๆน่าทานมากๆเลยอันนี้จะเป็นชิมลางไปก่อนเนาะช่วงเวลาที่ วันที่ 9 วันที่ 10 เนาะนี่ประมาณวันที่ 9 ที่ 10 ก็มีจัดประเดิมไปที่ โรงเรียนนะฮะโรงเรียน นี่ก็ตำไปนี่ตำปูม้าตำทะเลเนาะ นี่ ก็อร่อยมากเลยนะเพื่อนๆรสชาติแบบดีทีเดียวนะฮะก็ตำไปอย่างเงี้ยแหละ กินเพลินเลยนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนมาเที่ยวงานหอมแดงแข่งเรือยาวชาวหนองหงส์ระหว่างวันที่ 14 15 เนาะวันนี้ก็วันที่ 14เดกาถ่ายคลิปนานแล้วเนาะยังไม่ได้ลงนะฮะลงวันนี้เอง ก็สามารถที่จะมาทานส้มตำหัวควายได้นะฮะอยู่ข้างๆร้านเค้กเนาะตรงทางสามแพร่งสมมุติว่ามาจากทาง ศาลาเนี่ยก็จะ เลี้ยวขวาก็จะเป็นร้านตังโอนะฮะตรงไปก็จะเป็นซอยเล็กๆแล้วเขาจะอยู่ซ้ายมือตรงทางสามแพร่งพอดีนะฮะติดกับร้านเค้กเนาะเค้กนะฮะ รสชาติอร่อยกันเลยทีเดียวนะฮะน้ำปลาร้านี่ปรุงเองนะฮะเพื่อน นี่เพื่อนๆคนไหนได้ชิมแล้วบ้างสามารถคอมเมนต์มาบอกได้หรือรสชาติเป็นไงสามารถมารีวิวได้นะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นตำนานของหนองหงส์เนาะ อย่าลืมเข้าไป subscribe ด้วยนะฮะติดตามช่อง YouTube คูคันแทนาด้วยนะฮะ นี่สุดยอดมากๆเลย แล้วก็ช่อง YouTube คูคันแทนาด้วยนะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกาในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมต่อไปเอกาจะไปรีวิวหรือ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะฮะอย่าลืม คอมเมนต์มาบอกได้เนาะติชมได้นะฮะวันนี้ไปแล้วฮะขออนุญาตชิมส้มตำหัวควายที่มีหนึ่งเดียวในหนองหงส์และในประเทศไทยเนาะวันนี้ไปแล้วฮะบาย